ทำเพลงภายใน หนึ่ง นาทีนะครับ ด้วย เอ ไอ เขียนไปเลย แล้วมันก็จัดการให้เราเลย Copy เนื้อเพลงลงไปเลย ใส่เข้าไปตรงนี้ตรง lyric เสร็จแล้วเราก็ใส่ prompt เราก็ใส่เข้าไปกดดึงเสร็จแล้ว โอ้เท่ไหม
ที่อยู่ในดินแดนที่เคยสวยงาม
อืม โอ้เพลงเท่เลยอ่ะ
ใครเป็นคนตัดสินว่าคนเรามีค่าแค่ไหน หรือเราคือเพียงแค่เครื่องมือในเกมที่ไม่มีวันจบ คนไทยมีกินมีใช้แต่นี่คือชีวิตที่เราเลือกเองหรือ
ก็กดดาวน์โหลด เราจะเอาตัวเพลงที่เราได้มาแล้วมาแยก stem เพื่อเราจะไปทำงาน production ของเราต่อ เราก็กดตรงนี้ก็ split ไปครับ เห็นไหม stem เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาใน DAW แล้ว นี่ของ BandLab นะ ไม่เสียเงิน bandlab dot com นะครับเสียงร้อง
ไทยมีกิน
เสียงกลอง เสียงเบส พวกเสียงกีตาร์